สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของภาษาถิ่นกันต่อนะคะ โดยวันนี้คุณครูจะนำเสนอเกี่ยวกับภาษาใต้มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ อ้าว เรามาดูกันเลยค่ะ คำแรก คำว่า ร่อยจังหู้ ร่อยจังหู้ คำนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานนะคะ จะใช้คำว่าอร่อยมากนะคะ คำว่าร่อยหมายถึงอร่อย คำว่าจังหู้หมายถึงมาก รวมกัน ร่อยจังหู้ ก็จะหมายถึงอร่อยมากนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ชานกินข้าวผัดร่อยจังหู้ ชานกินข้าวผัดร่อยจังหู้ หมายถึงฉันกินข้าวผัดอร่อยมากค่ะ ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่า หัวครอก หัวครอก คำนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษากลางหรือภาษาไทยมาตรฐานจะใช้คำว่ามะม่วงหิมพานต์ค่ะ เด็กๆรู้จักไหมคะ อ่า รู้จักกันนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น พอปลูกตอนหัวคลอก พอปลูกตอนหัวคลอก นะคะ หมายถึง พ่อปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ อ่า ไปดูคำต่อไปกันเลยค่ะ คำว่า ต่อเช้า ต่อเช้า หมายถึงพรุ่งนี้ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น ต่อเช้าแม่จะไปลาด ต่อเช้าแม่จะไปลาด หมายถึงพรุ่งนี้แม่จะไปตลาดค่ะ อ่า ไปดูคำต่อไปกันค่ะ คำว่า เคย เคย คำนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษากลาง หรือภาษาไทยมาตรฐานก็จะใช้คำว่ากะปิค่ะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น วันนี้ผมไปซื้อเคยมาให้แม่ วันนี้ผมไปซื้อเคยมาให้แม่ หมายถึงวันนี้ผมไปซื้อกะปิมาให้แม่ค่ะ อ่า ไปดูคำต่อไปค่ะ คำว่า พันปลื้อมัง พันปลื้อมัง คำนี้นะคะ ถ้าเป็นภาษากลางก็จะใช้คำว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น พันปลื้อมังบายดีไหม พันปลื้อมังบายดีไหม หมายถึงเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมค่ะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็นำเสนอเกี่ยวกับภาษาถิ่นใต้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย